ที่มีความหมายตรงข้ามกันค่ะในเรื่องนี้นะคะเมื่อเด็กๆเรียนแล้วเด็กๆจะสามารถบอกความหมายของคำที่มีความหมายตรงข้ามกันได้และจะสามารถจำแนกคำที่มีความหมายตรงข้ามกันได้ค่ะก่อนอื่น เรามาดูความหมายของคำที่มีความหมายตรงข้ามกันก่อนนะคะคำที่มีความหมายตรงข้ามกันคือคำที่มีความหมายแตกต่างกันในทางตรงกันข้ามมักเป็นคำที่มีความหมายขัดแย้งกันอย่างชัดเจนนะคะจะสังเกตได้จากรูปร่างสีรสกลิ่นเสียงหรือแม้กระทั่งรูปสัมผัสนะคะเอาล่ะค่ะ เรามาดูตัวอย่างของคําที่ตรงข้ามกันนะคะเด็กๆลองสังเกตภาพสองภาพนี้นะคะมีภาพทางด้านซ้ายมือและขวามือเด็กๆเ,เห็นไหมคะว่ามีอะไรแตกต่างกันใช่แล้วค่ะสองภาพนี้นะคะเป็นคําที่มีความหมายตรงข้ามกันนั่นก็คือใหญ่และเล็กค่ะวัวสองตัวนี้นะคะมีวัวตัวใหญ่ และวัวตัวเล็กค่ะภาพนี้ล่ะคะเด็กๆมาลองทายกันดูนะคะภาพนี้เป็นต้นไม้ทั้งคู่เลยค่ะแต่ทางด้านซ้ายมือเป็นยังไงคะเป็นต้นไม้สูงใช่ไหมคะส่วนทางด้านขวามือเป็นต้นไม้เตี้ยนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคำตรงข้ามในคำนี้ก็คือสูงและเตี้ยค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆภาพทางด้านซ้ายมือและขวามือคืออะไรบ้างคะซ้ายมือคืออ้วนใช่ไหมคะส่วนขวามือก็คือผอมเพราะฉะนั้นคำตรงข้ามในข้อนี้ก็คืออ้วนและผอมค่ะภาพต่อมานะคะเด็กๆง่ายมากเลยค่ะมีหนังสือสองเล่ม ซึ่งหนังสือสองเล่มนี้มีเล่มหนาและเล่มบางใช่ไหมคะอ่าข้อต่อมานะคะเด็กๆว้าวเด็กๆเ,เห็นกล้วยใช่ไหมลูกกล้วยสองลูกซึ่งลูกหนึ่งนั้นมีลักษณะที่ยาวกว่าใช่ไหมคะและอีกลูกหนึ่งมีลักษณะที่สั้นกว่าคะ่ะ อ่าข้อต่อมานะคะเด็กๆเ,เป็นลักษณะอากาศค่ะเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าด้านซ้ายมือคือภาพอะไรใช่แล้วค่ะซ้ายมือคือคำว่าหนาวส่วนด้านขวามือนะคะจะเป็นคำว่าร้อนค่ะมาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำความหมายตรงข้ามกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะประโยคของเขาคือพ่อชอบดื่มเครื่องดื่มร้อนส่วนฉันชอบแบบเย็นเด็กๆด,ดูคำที่ขีดเส้นใต้นะคะมีคำว่าอะไรบ้างคะคำว่าร้อนและคำว่าเย็นใช่ไหมคะอ่าเด็กๆด,ดูนะคะคำว่าร้อนและคำว่าเย็นเป็นคำตรงข้ามกัน ที่อยู่ในประโยคเดียวกันซึ่งมันมีความหมายขัดแย้งกันใช่ไหมคะแบบนี้แหลคะค่ะเป็นประโยคที่มีคำตรงข้ามไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะในประโยคนี้นะคะคือพี่ตัวสูงส่วนฉันตัวเตี้ยอ่าคำตรงข้ามกันคือคำว่าอะไรบ้างคะสูง และเตี้ยใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะตัวอย่างข้อต่อไปนะคะสตรอเบอรี่มีรสหวานแต่ช็อกโกแลตมีรสขมอ่าง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะในข้อนี้นะคะคำที่ตรงกันข้ามกันนั่นก็คือหวานและขมค่ะ าเด็กๆคะมาดูข้อสุดท้ายกันเลยคะ่ะจากประโยคนี้นะคะนั่นก็คือเต่าเคลื่อนตัวช้าส่วนกระต่ายวิ่งเร็วแน่นอนเลยคะ่ะว่าคำตรงข้ามของเขานั่นก็คือช้าและเร็วใช่ไหมคะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆง่ายมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆคะเมื่อเด็กๆเ,เรียนจบแล้ว อย่าลืมทวนบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ